สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีชาวเกษตรทุกคน วันนี้มาเยี่ยมชมสวนคุณพ่อ คุณพ่อทันนะคะ บ้านสเตงค่ะ เบิ่งผู้เฒ่า อายุหลายแล้ว กันยังดูกันยังมันอยู่ค่ะ คุณพ่ออายุได้จักปีแล้วคะนี่
เจ็ดสิบแล้ว
อ๋อ อายุเจ็ดสิบปีแล้วจ้า อายุเจ็ดสิบยังแข็งแรงอยู่เลยนี่ ยังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคือเก่า
เจ็ดสิบแล้ว
สิเจ็ดสิบแล้วเพิ่นว่ายังเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนคือเก่าเบิ่งบักฮุ่งเพิ่นปลูกไว้ เบิ่งบักฮุ่งเพิ่นปลูกไว้เด้อจ้าพวกแน่ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนหน่อยบักฮุ่ง นี่จ้านี่บักฮุ่งโอ้จะเป็นอ่อนซ่อนให้เบิ่งไกลๆเลยจ้ามีแต่หน่วยใหญ่ๆปลูกหยังกระดกค่ะผู้เฒ่าเบิ่งแน่เพิ่นปลูก ความสุขนี่แหละค่ะเพิ่นเอ่ยมาความสุขของคนเกษตร
แม่น
ชีวิตอีสานคนบ้านเฮาค่ะ มีแต่ต้น หน่วยดกๆเด้ค่ะสิพาไปเบิ่ง นี่กระดกคือกันจ้าเบิ่งแน่นี่นี่
เก็บเก็บเอาเด้อเก็บเอาเด้อพอจะไปเก็บมัน
ดก อืม
เออหาหาจะให้พอจะไปเก็บ
จ้า ชีวิตของผู้เฒ่าค่ะคนอายุเจ็ดสิบปีเบิ่งเนี่ยจ้ะนี่ก็บักทั่วปีได้เพิ่นเอาเพิ่นปลูกประมาณ ปลูกเครือเดียวพี่น้อง เพิ่นปลูกปลูกเครือเดียวแต่ว่าโดกแห้งจ้าโดกแห้งเบิ่งเนี่ย บักทั่วเครือเดียวบักทั่วปีจ้านี่ ชีวิตของคนเกษตรค่ะ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายมากมายบ่ต้องคิดหยังหลายมากมายค่ะชีวิตเอาแบบง่ายๆค่ะชีวิตบ้านๆของเฮา วันนี้มาอัปเดตค่ะอยู่ที่ สวนคุณตาท่านบ้านสะเต็งจ้ะ เบิ่งบักฮุงเพิ่นปลูกไว้ จะแม่นโอ้จะแม่นโดกค่ะบักฮุงโดกแห้ง อยู่ ทงหน้าค่ะแต่ว่าเพิ่น อ่ามีบ้านแบบเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังอยู่ทงหน้าเลยค่ะมีความสุขค่ะ ความสุขที่ได้เฮ็ดของเพิ่น เบิ่งแน่จ้ะเบิ่งแน่ อันนี้ก็บักพริกค่ะพี่น้องเบิ่งแน่บักพริกได้จานนี่บักพริกเพิ่นปลูกบักพริกปีค่ะ ปลูกบักพริกปี นี่เดี๋ยวก็งามค่ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยปูปูฟางปูเฟืองบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเพิ่นปูเฟืองแล้วจ้าเบิ่งแน่นี่ คนอายุเจ็ดสิบเด้ค่ะพี่น้องคนอายุเจ็ดสิบแต่ว่าหักมันค่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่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 งข่อยสิให้เบิ่งนี่ จะแม่นโอ้ยบักหน่วยบักฮุงอ่อนซ่อนค่ะอ่อนซ่อนหน่วยบักฮุง พ่อใหญ่ท่านนี่ขยันค่ะเป็นคนขยัน เป็นคนขยันได้จ้ะเพราะว่าหยังเพิ่นอยู่หัวอยู่สวนตลอดเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนบ่ไปไสค่ะ นี่ล่ะเพิ่นก็ได้ขายเทื่อละ อ่า มีการมีงานค่ะมีการมีงาน งานขึ้นบ้านใหม่งานศพหรืองานหยังก็มาเอาบักฮุงอยู่นี่ล่ะค่ะ เบิ่งแหน่จ้ะเบิ่งแหน่โอ้จะแม่นดกอีหลีเด้อ ดกคักดกแน่จ้ะบักฮุง ชีวิต แบบบ้านๆค่ะ คนดูคนมัน เบิ่งคนดูคนมันได้อค่ะ คนดูคนมันแห้งบักฮุงนี่เต็มสวนเลยค่ะบักฮุงนี่เต็มสวนเลยเบิ่งแน่ นี่จ้านี่นี่บักฮุงเต็มสวนเลย มีแต่หน่วยใหญ่ๆเป็นตาตำแซ่บแห้งได้ค่ะ คนอีหยังจะคอยดูจะคอยมันแห้ง ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบปีค่ะ ผู้เฒ่าอายุเจ็ดสิบ เพิ่นว่าเพิ่นปลูกบักบักทั่วปี เครือเดียวอุ้มเดียวพี่น้องโอ้จะแม่นคักอ่อนซ่อนค่ะนี่หน่วยกำลังออกค่ะบักทั่วปี อ่อนซ่อนหลาย พ่อนขยันค่ะนี่พ่อนคนขยันอีหลีค่ะเพิ่นขยันแห้ง มากเฮ็ดมากสร้างจ้ะพ่อใหญ่นี่เพิ่นขยันอีหลีจ้ะขยัน เอาชีวิตแบบบ้านๆค่ะบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายคิดคอนเทนต์หน่อยๆ แบบว่าเฮาเอาแค่ ชีวิต แบบบ้านๆปลายนาค่ะ เพิ่นมีควายอยู่ประมาณสิบกว่าโตเด้อค่ะ มีมีงัวมีมีมีควายบ่มีบ่บ่บ่มีงัวจ้ะแต่ว่ามีควายสิบกว่าโต ชีวิตคนเกษตรค่ะเบิ่งแหน่ ชีวิตคนเกษตรค่ะเบิ่งแหน่จ้ะพี่น้องโอ้จะแม่น ข่อยอ่อนซ่อนเพิ่นคักหลาย บักทั่วปีได้จ้ะนี่บักทั่วปี นี่กำลังออกหน่วยเลยจ้ะนี่กำลังออกหน่วยเต็มเลยนี่บักทั่วปี กำลังออกหน่วยเลยจ้ะเบิ่งแหน่